สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์นะคะ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี วันนี้ที่เราเกริ่นไว้นะคะ ที่เรา ตกลงกันไว้ว่าวันนี้เราจะมา แนะนำ คือเหมือนกับว่า มามา แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ ว่าวิธีการจัดดอกไม้เนี่ยนะคะ จะบอกว่ามันมีหลายรูปทรงนะคะ แต่วันนี้ที่เราจะเน้นก็คือจะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมนี้นะคะ มันก็จะต้องมีที่มาที่ไปของเขานะคะ อ่า เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ อ่า ทรงสามเหลี่ยมอันเนี้ยวิธีการทำหรือว่าการจัดดอกไม้นี่นะคะ มันก็จะมีอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ อย่างเช่น เราจะต้องมีกรรไกร นะคะ กรรไกรมีอยู่สองชนิด กรรไกรตัดก้านหรือตัดใบต่างๆนะคะ ถ้าเป็นวันนี้เราจะจะเน้นดอกไม้แห้งนะคะ เราก็จะมีที่ตัดครีมตัดลวด นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีแจกัน แจกันอันนี้นะคะ จะบอกว่าเราไม่ใช้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแจกันที่เป็น ทรงเคลือบนะคะ เราอาจจะใช้เป็น ขอนไม้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็น รูปหอยนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ เราเอาทำเป็นรูปหอยก็ได้ ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ แจกันธรรมดา หรือว่าอะไรที่เราหาได้นะคะ เสร็จแล้วอุปกรณ์ อันนี้นะคะ ก็จะเป็น Oasis นะคะ Oasis ที่เราใช้เนี่ยนะคะ จะเป็น Oasis สำหรับดอกไม้แห้ง นะคะ มันก็จะ เวลาเราปักอะ เราก็ต้องใช้กาว นะคะ ใช้กาวนำไป เพื่อเวลาที่เราปักอะ มันจะได้ไม่หลุดนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นดอกไม้สด มันก็จะเป็น Oasis ที่ใส่ดอก อ่า ใส่น้ำ แล้วมันก็สามารถที่จะดูดได้ แล้วถ้าเราไม่ได้ใส่แจกันแล้วให้มันบล็อกอย่างนี้นะคะ ถ้าเราอาจไม่มีแจกันก็ได้ เราอาจจะใช้ Oasis นะคะ ห่อ กับลวด เพื่อเวลาที่เรา ทิ่ม ก้านดอกไม้ลงไปเนี่ยนะคะ เขาจะบล็อกไว้ นะคะ ถ้าเราปักอันสองอันอย่างเงี้ยที่เราจะทำเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเราทำเยอะๆนะคะ เราก็ต้องต้องต้องมีที่กันไว้ให้ ให้เขาบล็อกไว้ว่า เออเธออย่ามาแตกนะ ถ้าแตกแล้วมันก็จะกระจายออกกันหมดเลย เพราะเนี่ยมันเป็นเหมือนโฟมนะคะ ถ้าปักก้านไปเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้โอเอซิสนี่แตกได้นะคะ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะคะ สิ่งที่สำคัญในการจัดดอกไม้อีกหนึ่งอย่างก็คือ รูปทรงนะคะ รูปทรงทั่วๆไปนะคะ ตามทฤษฎีเลยนะคะ วิธีการจัดดอกไม้มันจะมีอยู่สามข้อนะคะ หน้าตารูปร่างของเขาคือ อันที่หนึ่งนะคะ จะต้องเป็นดอกตูม นะคะ ดอกตูม อันดับที่สองคือดอกแย้ม เห็นไหมคะ มันก็จะใหญ่กว่าดอกตูมนิดนึง ต่อไปอันที่สามคือดอกบาน นะคะ ดอกบานอันนี้ ก็จะเป็นอยู่ด้านล่างสุดนะคะ และสิ่งที่จะต้องทราบอีกหนึ่งอย่างก็คือ ถ้าเป็นดอกบนเนี่ย มันจะเป็นดอกสีอ่อน นะคะ ถ้าเป็นดอกอันดับสอง อันนี้จะเป็นแย้ม จะเป็นสีกลาง อันสุดท้ายก็จะเป็นสีเข้ม นะคะ วิธีการจัดดอกไม้ เราจะเลือกสีแบบนี้นะคะ อันนี้จะเห็นชัดๆ เดี๋ยวเรามามาดูกันก่อนนะคะ อย่างที่ที่ที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ อันบนจะเป็นดอกตูม นะคะ ดอกตูมมากตูมน้อยเราใส่ได้นะคะ ต่อไปอันที่สองดอกแย้มนะคะ ดอกแย้ม อันที่สามคือดอกบาน อีกหนึ่งอย่าง อันนี้สีอ่อนนะคะ สีอ่อน สีกลาง นะคะ สีกลาง สีกลางนี่มีสองบรรทัดได้ เสร็จสุดท้ายก็จะเป็นสีเข้ม นะคะ อย่าลืมนะคะ เอาทวนนะคะ อันดับหนึ่งก็คือดอกตูม สอง ดอกแย้ม สาม ดอกบานนะคะ บานที่หนึ่งคือสีอ่อน แถวที่สองคือสี กลาง สามคือสีเข้ม อ่อนกลางเข้ม นี่คือจัดดอกไม้วิธีหลักทั่วๆไปเลยนะคะ แต่ถามว่าถ้าเราใช้ดอกไม้สีเดียวกันได้ไหม ภายในหนึ่งแจกัน ไม่ต้องมาไล่สีอ่อนสีกลางสีแก่ ถามว่าได้ไหมได้ นะคะ ลักษณะ เห็นไหมคะ เป็นสีเดียวกันหมดเลย ใช้ได้นะคะ ก็เราก็พยายามเลือกดอกที่เป็นดอกตูม ดอกแย้ม แล้วก็ดอกบาน นะคะ วันนี้เราจะไล่แค่สีสามเหลี่ยมนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นสามเหลี่ยมเห็นชัดๆเลย เป็นสามเหลี่ยมเห็นชัดๆเลย เห็นไหมคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการทำ นะคะ เราก็เลือกจากการเอามา เราชอบแบบไหนนะคะ วันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าเราจะจัดเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม นะคะ อันแรกเราก็หา ใบไม้นะคะ ปิดแจกันสักนิดนึง นะคะ ใช้อันไหนก็ได้นะคะ ใบมีหลายชนิดนะคะ แล้วแต่เราเราจะเลือกนะคะ อันแรกเราก็ปักดอกใบไปให้เต็มเลยนะคะ ด้านหน้า นะคะ อันดับหนึ่ง นะคะ ต่อไปดอกแรกจะเป็นดอกตูม เราก็ปักลงไปแล้วก็จิ้ม นะคะ เพื่อ เพื่อให้มันอยู่ตัวนะคะ นะคะ บรรทัดแรก อันบนสุดนะคะ จะเป็นดอก จะเป็นดอกตูม นะคะ แถวที่สอง นะคะ แถวที่สอง จะเป็น ใส่สับหว่างลงไปนะคะ ห่างจากตัวแรกนะคะ เฉียงเฉียงลงมาทำมุม สี่สิบห้า องศา วิธีการจัดดอกไม้แบบนี้นะคะ เขาจะจัดเป็นเลขคี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหมคะ ดอกแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่สอง พอแถวที่สามปุ๊บ เราก็จะสับหว่าง นะคะ แถวที่สาม ยืดออกมาทำมุม สี่สิบห้า องศานะคะ เสร็จแล้วมันจะมีตัวสับหว่างตัวนี้ นะคะ คืออันนี้คือสับหว่างตัวนี้ ตัวกลางนี่ นะคะ ต่อไปแถวที่สอง เราก็สับหว่างตัวนี้ ต่อไป เห็นไหมคะ บางคนอาจจะคิดว่า อ้าว แล้วตรงนี้ตรงกลางมันเว้นไว้ทำอะไรนะคะ ที่เว้นไว้ตรงนี้เรา เราก็ไม่ได้ปล่อยให้มันโบไปนะคะ ต่อไปพอแถวที่ อันนี้ ได้หนึ่งแล้วนะคะ อันนี้เป็นแถวที่สอง นะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอหันหน้ามาตรงนี้นิดนึง ถ้าสมมุติว่าเรามีดอกไม้น้อยนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องส่งสูง ถ้าสมมุติเรามีดอกไม้น้อย เราส่งสูงๆไปปุ๊บ ดอกไม้เราจะเปลือง เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องส่งสูง นะ ต่อไปแล้วก็สับหว่างไปอีก นะคะ สับหว่างของช่วงนี้ เนี่ยข้อดีของดอกไม้แห้งนะคะ เวลาที่เราทำอ่ะ เขาจะตามใจเรา เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาเป็น ลวด นะคะ เราจะบิดไปทางไหนอะไรก็ได้นะคะ ต่อไปเราสับหว่างคือช่วงนี้นะคะ ใส่ลงไป พอเวลา เวลาส่งดอกนะคะ วิธีการส่งดอกมันก็จะให้อยู่เหมือนหลังเต่า นะคะ รูดๆเหมือนหลังเต่า อันนี้ ได้สามเหลี่ยมแล้วนะคะ อันนี้เราขาดอีกหนึ่งดอกเนาะ ข้างละดอก ต่อไปอันสุดท้าย ถ้ามันยาวมากเกินไปนะคะ เราก็ หักออกมานิดนึง เนี่ยบางทีเรามันสั้นไปยาวไปเราก็ต่อได้นะคะ อ่ะ อันนี้ได้สามเหลี่ยมแล้วเห็นไหมคะ ได้ ได้ ได้เป็นสามเหลี่ยมแล้วไหมคะ บางคนอาจจะนึก อ้าว แล้วตรงนี้โบโบจะทำยังไง เราก็ใส่ดอกแซมนะคะ ดอกแซมใส่ไปเลย ดูสับหว่างให้ดี ดอกแซมอันนี้นะคะ อย่าให้เขาเลยจากดอกหลักมากนัก เพราะว่าเราจะเน้นดอกหลัก นะคะ เรา เราไม่เน้นดอกแซม คือแซมเพื่อให้เขานุ่มเท่านั้นเอง แซงสับหว่างไปทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยเราเห็นตรงไหนว่างๆนะคะ ใส่ลงไป เวลาเรา เราจัดเราก็ต้องเอียงดูนะคะ เอียงดูว่าตรงไหนมันโบ หรือตอนนี้นะคะจะสบายมากที่สุดคือสมมติว่าพอเราทำงานเสร็จปุ๊บเราถ่ายรูปปุ๊บ เราจะดูในกล้องเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยนะคะว่าตรงนี้โบ ตรงนี้แหว่ง ตรงนี้นูนมากเกินไป ตรงนี้เอียงอะไรประมาณเนี้ย นะคะ มัน มันจะบอกไว้เสร็จสับ เรา เราก็จะง่ายนะคะ จะง่ายต่อการจัด แล้วข้างหลังนี่เราก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่ามันจะโบหรืออะไร เราก็หานะคะ ปิดให้หมดเลย นะคะ เอา เอา ใบปิดหมดเลยนะคะ แต่ละที่นะคะ ถามว่าจัดดอกไม้อะแต่ละประเทศมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ว่ารูปแบบรูปทรงอะไรต่างๆนี่ก็ บางทีอ่ะจะบอกว่า ตามทฤษฎีเนี่ย ทำไมทฤษฎีเป็นแบบนี้นะคะ ปฏิบัติจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะกลายเป็นดอกไม้เข้าแถวก็ได้นะคะ แถวที่หนึ่งคือตัวบนนี่เลย เหมือนเช่นงานพิธีต่างๆ หรือว่าหน้าเวทีอะไรต่างๆเนี่ย เรา เราก็เน้นไปเลยว่าแถวที่หนึ่งก็ให้ตรงกันไปเลยนะคะ แถวหนึ่ง แถวสอง แถวสาม ถ้าเรามีดอกไม้เยอะเราลงไปแถวสี่อีกได้นะคะ ถ้าลักษณะนี้เห็นไหมคะ เราก็ดูค่ะว่า มันจะอยู่ลักษณะสามเหลี่ยม เสร็จแล้วถ้าเราดอกไม้เราน้อย เราจัดแค่นี้พออย่างที่อันแรกที่ว่านะคะ ไปเอียงซ้ายเอียงขวาสลับกันให้ดี นะคะ ต่อไปอีกหนึ่งอัน เราจะแปลงจากสามเหลี่ยมอันนี้นะคะ เป็นกาล่า ที่มันอยู่บนโต๊ะประชุมนะคะ ที่อยู่บนโต๊ะประชุม คือเราจะต้องจัดสามเหลี่ยมตัวเนี้ยนะคะ ทั้งหมดสี่ตัว ทำไมเอ๊ะถ้าบอกเอ๊ะทำไมกาล่าไปจ้างเขาจัดทำไมแพงจังเลย นะคะ ลักษณะนี้ก็คือเราจะต้องเอาด้านหน้าเนี่ย นะคะเท่ากับสองใช่ไหมคะ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย นะคะ ลักษณะเป็นกาล่า อันนี้คือสามเหลี่ยมทั้งหมดสี่อัน เห็นไหมคะ เนี่ยสามเหลี่ยมอันนี้จะอยู่ฝั่งนี้ สามเหลี่ยมอันนี้จะอยู่ฝั่งนี้ นะคะ ตูมแย้มบาน พอมาก็คือ บานแย้มตูม เห็นไหมคะ มันจะออกมาเป็นกาล่า เขาเรียกว่ากาล่า เราก็จะไปวางบนโต๊ะอาหาร ซึ่งทุกคนเห็นหมดเลยนะคะ เห็นทุกหน้าเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ยังไงถึงจะดี เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นทุกหน้าเลย ในลักษณะนี้ก็คือเราจะต้องเอาสามเหลี่ยมที่เราจัดทั้งหมดสี่ชุดมาต่อกัน มันเลยคิดว่ามันแพง มันก็เนี่ยคือการแปลงนะคะ จริงๆแล้วการจัดดอกไม้เนี่ยมันมีสูตรแค่นี้เท่านั้นเองนะคะ ก็คือสูงกลางต่ำ นะคะ สีอ่อนสีกลางสีแก่หรือสีเข้ม นะคะ วิธีการจัดดอกไม้ก็สามเหลี่ยม วันนี้ของเรานะคะ ก็คงเป็นประโยชน์กับพวกเรา หรือคนที่ดูนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้กับงานพิธีอะไรต่างๆได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่จัดสามเหลี่ยม เราจะแปลงเป็นวงกลม นะคะ แปลงเป็นสามเหลี่ยมสูงๆก็ได้นะคะ พิงข้างฝา ถ้าสมมติว่าเราอยากทำสามเหลี่ยม สูงๆ แต่เราต้องดูดูนะคะว่าเราจะไปตั้งตรงไหน เวลาตั้งเราก็ต้องมีกำแพงนะคะ ให้เขาเวลาลมพัดผ่านเขาจะได้ไม่ล้ม นะคะ วิธีการจัดจัดดอกไม้วันนี้นะคะ ก็เป็นขั้นพื้นฐานนะคะ เราสามารถที่จะเป็นดอกเดี่ยวก็ได้เห็นไหมคะ เนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เยอะก็ได้ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องแน่นแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราคิดว่าเราจะลดต้นทุน ดอกเจอดอกให้ห่างนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาดอกแซมใส่ให้เยอะก็ได้ นะคะ วิธีการจัดดอกไม้รูปทรงสามเหลี่ยมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าท่านใดสงสัยนะคะ หรือยังไม่เข้าใจอะไรถามโทรถามแอดมินได้เลยนะคะ จะบอกว่าแอดมินของเราทุกคนตอบคำถามได้หมดทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ขอ จบวิธีการจัดดอกไม้รูปทรงสามเหลี่ยมเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ